ค่ะในกรณีของโปรเจกต์ปลดหนี้นะคะ พี่ฝนไม่ได้เป็นเจ้าของโปรเจกต์นะคะ แต่ว่าพี่ฝนเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์ของสบู่กายาเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจแล้วก็ไม่ได้เป็นคนคิดโปรเจกต์ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นพี่ฝนก็แค่ทำตามหน้าที่พรีเซนเตอร์นะคะ พี่ฝนไม่ใช่เจ้าของโปรเจกต์ค่ะ พี่ฝนเป็นแค่พรีเซนเตอร์เท่านั้นค่ะ
ค่ะพี่ฝนส้มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณส้ม
ค่ะ ค่ะตอนนี้ส้มอยู่กับพี่ๆนักข่าวนะคะอยากให้ทางพี่ๆต้องการให้พี่ฝนยืนยันนะคะว่าเราเนี่ยเซ็นสัญญาว่าจ้างพี่ฝนในฐานะใดแล้วก็
จ้ะ
พี่ฝนรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จะดำเนินการอะไรบ้างค่ะ
ก็ตามที่เป็นข่าวนะคะก็คือเหมือนกับว่าทุกคนจะเข้าใจว่าโปรเจกต์ปลดหนี้อะไรเป็นโปรเจกต์พี่ฝนหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วพี่ฝนเป็นพรีเซนเตอร์ในการเซ็นสัญญาพี่ฝนก็เป็นพรีเซนเตอร์นะคะก็คืออย่างที่คุณส้มบอกว่าทำหน้าที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
present
ใช่ค่ะ
นะคะ present ในเรื่องของสินค้าอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งในการที่เราไป
ค่ะ
กิจกรรมก็ไปตามหน้าที่ในสัญญาที่พรีเซนเตอร์จะต้องไปทำเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็พี่ฝนรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างค่ะพี่
ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็มองได้หลายรูปแบบนะคะก็คือถ้าคนที่ไม่เข้าใจเขาก็จะเข้ามาในลักษณะมีทั้งเป็นห่วงนะคะ มีทั้งเป็นห่วงว่ามันจะจริงได้เหรอปลดหนี้ได้จริงเหรออะไรเงี้ยบางทีเขาฟังไม่จบว่า เอาเงินมาให้เรา520แล้วเดี๋ยวเราไปปลดหนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาฟังไม่จบจริงๆมันไม่ใช่คือเราจะเหมือนกับว่าจะสอนให้ขายของอะสอนให้ทำงานคือถ้าใครขยันก็คือมันก็ปลดหนี้ได้แน่นอนถูกไหมคะแต่ถ้าใครไม่ขยันมันก็คงจะ ตามที่ตัวเองทำอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเราก็จะพยายามที่จะ สอนให้ทุกคนเนี่ยได้ทำ เขาเรียกว่าได้ค้าขายออนไลน์ได้อะไรประมาณนี้ซึ่งพี่ฝนก็ไปเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จริงๆเราก็แค่ไปถามว่าเขาทำยังไงสัมผัสถึงความสำเร็จของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะคือพี่ฝนก็แค่ไปเห็นตาม ความเป็นจริงที่เราได้เห็นอะไรประมาณนี้แล้วก็
ใช่ใช่ค่ะตัวส้มเองก็รับทราบข้อมูลพร้อมพี่ฝนเหมือนกันเมื่อไปถึงใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าก็มีหลายก็เข้าใจว่าหลายคนก็เหมือนกับว่าพอเขาฟังไม่จบเลยก็จะกลายเป็นว่าระวังนะเดี๋ยวจะถูกหลอกหรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ยโอเคถ้าเรื่องมัน เริ่มแบบคนเริ่มสงสัยเยอะอย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้ทางแบรนด์ใช่ไหมคะทางบอสส้มทางผู้บริหารเนี่ยได้แบบแถลงเลยเพราะว่าฝนก็เป็นแค่จุดเล็กๆเป็นแค่พรีเซนเตอร์เราไม่ใช่เจ้าของโปรเจกต์เราก็อยากจะให้ผู้บริหารเนี่ยได้มาชี้แจงได้มาอธิบายแล้วก็ได้มาแสดง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรอะข้ออะไรที่มันเอกสารที่มันถูกต้องใครอยากจะเข้าไปตรวจสอบก็เข้าไปเช็คได้อะไรประมาณนี้ค่ะก็คือ
ค่ะ
ถ้าจะให้พี่ฝนนั่งตอบก็อาจจะตอบไม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ผู้บริหารตอบก็น่าจะชัดเจนกว่าแต่ว่าในส่วนของพี่ฝนก็คือเราก็แค่ทำหน้าที่ของพรีเซนเตอร์เท่านั้นเองค่ะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยฟังให้จบอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ฝนยืนยันนะว่าฝนจะ
ค่ะ
ไม่ ฟ้องใคร เพราะว่าบางคนอาจจะทำเพื่อคอนเทนต์ช่องของตัวเอง ถ้าเกิดว่าถ้ารู้ว่ามันไม่ใช่ก็เข้ามาขอโทษเราหรือแก้ไขให้เราแค่นี้เราก็พอใจแล้วเพราะว่าโลกมัน วุ่นวายมากพอแล้วนะคะเรื่องมันเยอะมากพอแล้วเราอย่าแบบ อย่าทำอะไรให้มันเป็นเรื่องกันอีกเลยอะไรประมาณนี้พี่ฝนก็เลยมีความรู้สึกว่าพี่ฝนไม่อยากจะ ฟ้องร้องหรือว่าไม่อยากจะอะไรคือถ้าเข้าใจผิดก็มาคุยกันพอเข้าใจถูกแล้วโอเคเราก็เป็นมิตรกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับคนที่เข้าไปคอมเมนต์ในช่องของคุณฝนถ้าคือส้มก็เห็นแล้วส้มรู้สึกห่วงเป็นห่วงมากจริงๆค่ะเพราะว่าคำพูดบางคำก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่อันนี้คุณฝนอยากจะฝากอะไรไปถึงคนกลุ่มนี้บ้างคะ
ค่ะ ก็อยาก จะฝากว่าบางทีสิ่งที่คุณ คอมเมนต์หรืออะไรลงไปอะไรประมาณเนี้ย คือต้องบอกเลยนะคะว่าคนทุกคนแต่ละคนเนี่ยสภาวะทางจิตใจเนี่ยมันไม่เท่ากัน นะคะบางคนถึงขั้นฆ่าตัวตายได้จากคำคอมเมนต์ของคุณซึ่งคุณไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง นะคะซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่แบบว่าเหมือนทัวร์ลงแล้วก็คือเขารับไม่ไหวแล้วเขาก็ฆ่าตัวตายถูกแล้ว คนเหล่านั้นรับผิดชอบชีวิตนั้นได้ไหม เพราะฉะนั้นอยากจะฝากถึงตรงนี้ว่า จะพูดอะไรหรือคอมเมนต์อะไรเนี่ยนึกถึงสภาพจิตใจของคนเหล่านั้นด้วยนิดนึงค่ะแต่ว่าสำหรับฝนเนี่ยฝนจะพยายามมองในแง่บวกนะว่าโอเคเขาเป็นห่วงเราหรือว่าบางคนเขาไม่รู้จริงๆในเมื่อตอนนี้เรามาชี้แจงแล้วก็คือแบบเข้าใจแล้วนะจบนะอะไรประมาณนี้ซึ่งเราก็จะยืนยันว่าเราไม่ฟ้องนะเพราะเราไม่อยากมีเรื่องมีราวไม่อยากมีปัญหานะคะเท่านั้นเองก็อยากจะฝากบอกประมาณนี้ค่ะว่า ให้อยากจะ ทำอะไรหรืออะไรเนี่ยแบบคิดถึงสภาพจิตใจของคนอื่นนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะหรือว่าถ้าจะพูดหรือจะแนะนำในเชิงสร้างสรรค์เนี่ยเราน้อมรับอยู่แล้ว
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ค่ะก็คือนะคะโลกจะได้น่าอยู่มากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณพี่ฝนมากค่ะมีคำถาม
อย่าเพิ่งมาครับอย่าเพิ่ง
ค่
ไหมคะเดี๋ยว
มาครับ
ะ
สักครู่นะคะพี่ฝน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ฝนครับ
ค่ะ
พี่ฝนสักครู่นะคะ
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันส่งผลกระทบต่อพี่ฝนยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วผลกระทบอะค่ะมันก็คงจะแบบ ความไม่มั่นใจในตัวเราแล้วก็คือจากคนที่เขาแบบเหมือนเคยมั่นใจในตัวเราก็เหมือนกับเขาจะไม่มั่นใจในตัวเราแล้วแต่ ฝนจะพยายามนะคะจะพยายามที่จะ เป็นฝนตัวเองแบบเนี้ย ใช้เวลาให้เขาเห็นว่าฝนไม่ได้คิดที่จะ ทำร้ายใครหรือว่าจะหลอกใครหรือจะมุ่งที่จะแบบอะไรใครอะไรประมาณเนี้ยอยากให้เขาเห็นด้วยแบบเวลาว่าเราไม่ใช่คนแบบอย่างนั้นนะคะ
ขอเวลาให้เราได้ทำให้เห็นค่ะ
จริงๆเรา ใช่แต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดหมดอะค่ะแต่ว่าการที่มันจะออกมาแต่ละครั้งเนี่ยบางทีอาจจะเกิดผลกระทบแต่ว่าณตอนนี้นะคะก็อาจจะมีกระทบทางจิตใจบ้างว่า เขาฟังไม่ครบฟังไม่จบหรือว่าบางทีบางคนเขาเป็นห่วงอะไรประมาณเนี้ยก็คือถ้าจะกระทบก็คือกระทบในเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเรามากกว่าค่ะว่า บางทีเรา บอกเลยว่าการขายสินค้าหรือว่าการรับพรีเซนเตอร์ของพี่ฝนเนี่ย พี่ฝนค่อนข้างที่จะมีวิจารณญาณนิดนึงว่าพี่ฝนขอเอามาลองใช้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ เอามาลองใช้ก่อนถ้าดีพี่ฝนไม่แพ้พี่ฝนไม่อะไรอย่างเงี้ยพี่ฝนถึงจะกล้ารับนะคะไม่งั้นเนี่ยพี่ฝนจะพูดได้ไม่เต็มปากเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความซื่อสัตย์อยู่พอสมควรในการทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ